ตอนนี้นะครับช่วง3แยกปักนะครับกำลังเร่งหล่อเสาตอหม้อของชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลอยู่นะครับ ก็ขุดหลุมเพื่อทำฐานเสาทั้งหมด4หลุมแล้วนะครับส่วนเสาตอหม้อตอนนี้ก็หล่อขึ้นมาเสาหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับด้านที่อยู่ตรงข้ามกับถนนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่าน ก็สักหน่อยก็คงจะนำอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาติดตั้งต่อไปนะครับ บริเวณภายในตัวสถานีนครราชสีมานะครับตอนนี้ยังไม่ได้รื้อถอนออกนะครับรื้อถอนหมดเฉพาะตรงบริเวณอาคารพาณิชย์หน้าถนนมุขมนตรีนะครับตอนนี้อาคารพาณิชย์หน้าถนนมุขมนตรีก็ โดนรื้อถอนออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงห้างมาโครด้วยนะครับทุกท่าน ก็ ที่จะรื้อถอนต่อไปก็คงจะเป็นสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ ก็ไม่น่าจะทันปีนี้นะครับก็คงจะเป็นปี 2569 นะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับลงพื้นที่หลังจากนี้นะครับจากนครราชสีมายาวไปจนถึงสถานีภูเขาลาดเลยนะครับทุกท่าน ไปดูความคืบหน้าของการก่อสร้างนะครับว่าตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนบ้างแล้วครับ อันนี้งานเสาเข็มช่วงตรงบริเวณสถานีนครราชสีมาตอนนี้ก็ ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน เหลืองานเก็บเสาเข็มตรงบริเวณช่วงสวนภูมิรักษ์เล็กน้อยนะครับทุกท่านก็กำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับตอนนี้ จุดบริเวณตรงนี้นะครับใกล้จะถึงอาคารสีเหลืองตอนนี้ก็เริ่มทำการขุดหลุมเพื่อทำฐานเสาแล้วนะครับหลังจากที่บริเวณจุดนี้ดำเนินการขุดเจาะเสาเข็มมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับเนี่ยครับเริ่มขุดหลุมเพื่อทำฐานเสาแล้วนะครับจะเห็นว่ามีเหล็กชีทพายมา ปักแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะร่องใหญ่พอสมควรนะครับต้องมารอดูว่ากันนะครับว่า เป็นคานเสาคู่หรือว่าเป็นเสาต่อหม้อรูปทรงยูคว่ำนะครับทุกท่านผมเองก็ยังไม่ทราบขนาดของมันเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับรถขนอุปกรณ์เหล็กชีทพายก็วิ่งเข้ามาเยอะแล้วนะครับทุกท่านเตรียมพร้อมในการขุดหลุมเพื่อทำฐานเสาอย่างเต็มที่แล้วครับช่วงบริเวณก่อนเข้าสถานีนครราชสีมานะครับ เราข้ามมาตรงบริเวณอาคารพาณิชย์60 คูหานะครับทุกท่านตอนนี้ก็กำลังเร่งหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงให้เสร็จนะครับเพราะว่าลอนเชอร์ตอนนี้ก็มาจ่อใกล้แล้วนะครับ ก็ใกล้จะข้ามถนนตรงบริเวณ ก่อนถึงอาคารพาณิชย์60 คูหาแล้วนะครับทุกท่านเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะหันไปทุกท่านดูนะครับ เหลือแค่2คันทางวิ่งเท่านั้นก็จะทำการข้ามจุดตัดรถไฟตรงนี้นะครับ หลุมตรงที่ติดสะพานสามแยกปักนะครับ ตอนนี้ทำฐานเสาเสร็จแล้วนะครับกำลังเร่งทำฐานเสาในจุดที่ห่างออกมานะครับ โดยเสาตอม่อของชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลก็จะมีทั้งหมด 4 เสานะครับ ก็จะเป็นเสาหลักที่อยู่ชิดกับตัวสะพานทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงจุดนั้นก็จะใช้ในการหล่อคานทางวิ่งบนเสาเพื่อที่จะ ยื่นความยาวออกมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้กับทางวิ่งปกติ ตรงจุดนั้นก็จะติดตั้งนั่งร้าน แล้วก็ค่อยๆหล่อเพิ่มขนาดความยาวของ คานทางวิ่งนะครับ เพื่อมาเชื่อมต่อกันกับจุดที่อยู่ใกล้กันกับสะพานสามแยกผักนะครับทุกท่าน ช่วงบริเวณชุมชนสวนพริกไทยนะครับ ตอนนี้ผู้รับเหมาก็ทยอยเร่งติดตั้งโครงของนั่งร้านข้างเสาไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการมาติดตั้งแผ่นพื้นนะครับ ตรงบริเวณช่วงนี้ งานช่วงตำบลบ้านใหม่นะครับที่ได้ดำเนินการต่อคานทางวิ่งตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ตอนนี้ก็เร่งทยอยติดตั้ง barrier ต่อไปแล้วนะครับก็น่าจะดำเนินการไปในฝั่งเข้าไปที่สถานีนครราชสีมานะครับส่วนช่องว่างตรงบริเวณจุดตัดนะครับตอนนี้ก็รอการเปลี่ยนแปลงสัญญานะครับทุกท่าน เพราะว่าสัญญาที่ 3-5 นะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาให้เป็นเส้นทางยกระดับทั้งโครงการนะครับจากที่แต่ก่อนก็จะเป็นเส้นทางระดับดิน7กิโลเมตรนะครับแล้วก็ เป็นเส้นทางยกระดับอีก4กิโลเมตรนะครับตอนนี้ก็จะรอการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นการดำเนินการหรือว่าการ action ต่างๆนะครับก็จะเห็นว่ากรรมาธิการงบประมาณนะครับก็ได้ไปเร่งติดตามงบประมาณในส่วนนี้อยู่นะครับส่วนจะได้รับความคืบหน้าอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทุกท่านฟังนะครับตอนนี้ก็คือผมทราบข้อมูลประมาณแค่นี้นะครับทุกท่าน เลยทำให้ช่วงบริเวณหลังจากนี้นะครับยาวไปจนถึงตรงบริเวณโรงหล่อเซกเมนต์นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ในการถมดินที่มาจากงานเสาเข็มตรงบริเวณสถานีนครราชสีมาซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ เนี่ยครับทุกท่านนะครับร่องรอยที่นำดินมาถมทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นดินที่มาจากงานเสาเข็มนะครับ ที่ทำการขุดเจาะช่วงบริเวณสามแยกปักนะครับช่วงบริเวณ อาคารพาณิชย์60 คูหาแล้วก็ช่วงบริเวณก่อนเข้าสถานีนครราชสีมานะครับก็จะถูกนำมา ถมพื้นที่ตรงบริเวณจุดนี้นะครับก็ถือเป็นการเปิดพื้นที่ไปในตัวเลยนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณสถานีรถไฟภูเขาลาดนะครับก็จะมีการสร้างสถานีภูเขาลาดใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ก็เหลืองาน ติดตั้งผนังนะครับแล้วก็หลังคาอยู่นะครับทุกท่านยังดำเนินการไม่เสร็จอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับโครงสร้างของบล็อกสื่อสารนะครับที่เห็นเป็นกำแพงสีขาวนะครับดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่การนำอุปกรณ์เข้ามาติดตั้งนะครับ ก็คงจะติดตั้งพร้อมงานระบบนะครับทุกท่านตอนนี้ก็ ทำงานโครงสร้างไปก่อนนะครับ ที่เห็นเป็นอาคารสีขาวนะครับข้างเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับก็จะเป็นอาคาร Traction Substation นะครับตอนนี้ตัวอาคารผมคิดว่า ก็น่าจะประมาณ 95% แล้วนะครับก็คงจะเหลือติดตั้งตัวกระจกตรงหน้าต่างเท่านั้นเองนะครับทุกท่านที่เหลืออยู่นะครับ เท่าที่เห็นตัวอาคารก็คือตอนนี้ผมเห็นว่ามันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้เป็นโรงหล่อ segment นะครับของสัญญาที่ 3-5 นะครับตอนนี้ก็ทำการหล่อ segment ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีเหลือเฟือนะครับทุกท่านใช้สำหรับประกอบคานทางวิ่งได้ตลอดนะครับไม่มีติดขัดนะครับสำหรับสัญญาที่ 3-5 นะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านช่วงนี้ดินบริเวณตรงจุดนี้ก็แห้งนะครับเลยทำให้ พื้นมันค่อนข้างขรุขระนะครับขี่รถค่อนข้างลำบากนะครับภาพก็อาจจะมีการสั่นสะเทือนนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ทางแอดมินก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ